สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกันเช่นเคยนะคะ รายการ Satanswer ชุมชนคนดาวเทียมค่ะ วันนี้วันศุกร์เป็นวันที่เรามีนัดกันที่จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักช่องบนทีวีดาวเทียมค่ะ และพิเศษนะคะ เพราะช่องที่นิกจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักในวันนี้ เขาประกาศตัวอย่างชัดเจนค่ะ ว่าเขาเป็นฟรีทีวีวาไรตี้ 24 ชั่วโมง กับความเป็น satellite TV และฟรีทีวีนะคะ จะมารวมกันได้อย่างไรนะคะ ตัวตนของเขาเป็นเช่นไรกันกับช่อง 8 INFINITY เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปค้นหาคำตอบกันค่ะ
เราเดินด้วยคอนเซปต์ของฟรีทีวี ฟรีทีวีที่คนคุ้นเคย ก็คือช่องที่เป็นตัวเลขใช่ไหมฮะก็คือ 3579 เราก็เลยอยากจะได้ช่องที่ใช้คอนเซปต์เดียวกันคือเอาตัวเลขมาเล่น แต่ปัจจุบันเนี่ย เวลาคนจะไปจูนตามรีโมทเขาจูนไปแล้วช่อง 1 เป็นช่อง 3 ช่อง 2 เป็นช่อง 5 นะฮะแล้วก็ช่อง 7 และช่อง 9 นะครับไปแล้ว 4 ช่อง แล้วก็ช่อง 5 บางคนก็เป็นช่อง 11 เดิมนะครับ ช่องเลข 6 ก็เป็นไทย PBS นะครับ มันก็เหลือตัวเลขอยู่ที่รีโมทที่สามารถกดง่ายๆอยู่แค่ 3 เลข ก็คือ 7 8 9 นะครับ เลข 7 ก็ไปซ้ำกับช่อง 7 เลข 9 ซ้ำกับช่อง 9 มันเหลือเลขเดียวก็คือเลข 8 ที่น่าเล่นนะครับ เราก็เลย ใช้เป็นช่อง 8 INFINITY นี่มันก็มาจากว่าเราเป็นรายการวาไรตี้ ไม่จำกัดรูปแบบมีทุกรูปแบบนะครับ แล้ว on air 24 ชั่วโมง การว่าการใช้คำ Infinity ที่ตัว Infinity นี่ก็คล้ายๆกับเลข 8 อยู่แล้ว มันก็ดูเป็นคอนเซปต์ที่สอดคล้องกัน ก็เลยกลายเป็นช่อง 8 Infinity
ถ้ามันเป็นช่อง8เนี่ยผมคิดว่ามันคือความสุขที่ไม่รู้จบ มีแต่สิ่งแบบพอกพูนเพิ่มพูนออกมานะฮะไม่มี limit ไม่มีจำกัดเลยฮะสำหรับเลข8ครับ
การไม่มีวันหมดนั่นเอง INFINITY นั่นเอง
เป็นเลขที่ทำให้ชีวิตดีขึ้นนะครับ รู้สึกว่าผูกพันกับเลข 8 มากขึ้นครับผม
คุณภาพดีๆแบบนี้เนี่ยน่าจะเปิดให้กับประชาชนคนทั่วไป หรือผู้บริโภคข่าวสารต่างๆ หรือแม้กระทั่งรับความบันเทิงนี่มีโอกาสได้ดูช่อง 8 อย่างทั่วถึงกันนะคะ
ช่อง 8
Infinity
ฟรีทีวี
Variety
24 ชั่วโมงค่ะ
ฟรีทีวี Variety 24 ชั่วโมง
เราเป็นทีวีที่เป็น free to air คุณดูได้ฟรีนะฮะก็เลยเลือกการใช้คำว่าฟรีทีวี เข้ามาเป็นคำที่สื่อความหมายให้ทุกคนเข้าใจว่านี่คือทีวีที่เราสามารถดูได้ฟรี เพียงแต่ว่าช่องทางการรับชมเนี่ยที่เราสามารถชมได้หลายแบบใช่ไหมครับบางคนอาจจะชมทีวีจากจานดำ หรือจานทึบจานเหลืองจานส้มนะฮะหรือบางคนก็รับจากเคเบิลทีวีก็รับได้นะครับแต่โดยหลักของช่องของ RS แล้วเนี่ยเป็น free to air เคเบิลทีวีก็สามารถดึงสัญญาณของเราเข้าไป ให้บริการกับสมาชิกได้นะครับเพียงแต่วิธีการรับชมเนี่ยอาจจะรับชมด้วยเสา ก้างปลา แถวหนวดกุ้งรับชมไม่ได้นะฮะแต่โดยตัวช่องแล้วเป็นฟรีทีวี
ฟรีทีวีของวัยรุ่น U Channel เพื่อนคุณ 24 ชั่วโมง
ที่นี่ฟรีทีวีทางเลือกใหม่สบายดีทีวีเพลงไทยหลากสไตล์ดูสบายทั้งครอบครัว
ฟรีทีวี Variety 24 ชั่วโมง
ที่จริง คือไม่ใช่เฉพาะ RS หลายๆบริษัทก็สนใจ จะเห็นว่าปีนี้นี่มีช่อง Satellite TV เนี่ยขึ้นมาหลายช่องมากและบริษัทใหญ่ๆก็ลงมาเล่นกันหมดอาจจะเป็นเพราะเรื่องของการตลาดนะครับเพราะว่า ลูกค้าสปอนเซอร์ ยังมีกำลังซื้อ ยังต้องการช่องทางการโปรโมทสินค้าซึ่ง ฟรีทีวีราคาอาจจะสูงนะแล้วก็มีช่องอยู่แค่ไม่กี่ช่องความต้องการของลูกค้ายังมีอยู่เยอะ ดังนั้น เมื่อ demand ยังมีเราก็ลงมาเล่น
ได้เวลาแล้วที่แฟนๆ ของฟิล์มต้องไม่พลาดกับกิจกรรมฟิล์ม One Fan Show ค้นหาแฟนคลับตัวจริงไปร่วมดินเนอร์กับฟิล์มกันแบบถึงเนื้อถึงตัว ง่ายๆ ร่วมลุ้นตอบคำถามในรายการฟิล์ม One Man Show ทางช่อง 8 INFINITY ตอบถูกรับเสื้อยืดพร้อมลายเซ็นจากฟิล์มพิเศษสุดสำหรับผู้โชคดีที่ได้คะแนนสะสมสูงสุดฟิล์มจะไปรับถึงหน้าบ้านด้วยตนเอง โอกาสแบบนี้มีครั้งเดียวที่นี่เท่านั้นฟิล์ม One Fan Show
ส่วนใหญ่นะครับแต่ช่องของ Satellite เนี่ย บางคนก็บอกเป็นวาไรตี้แต่ที่จริงตัวถ้าดูช่องจริงเป็น segment อาจจะจำกัดที่กลุ่มคนดู อายุเท่านี้ หรือไม่ก็จำกัดคอนเทนต์เป็นเน้นเป็นหนังอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าการที่ เราเป็นวาไรตี้เนี่ยเราต้องการเจาะกลุ่มเป้าหมายตามไลฟ์สไตล์ของคน ช่วงเช้าอาจจะเป็นกลุ่มผู้ใหญ่หน่อยนะฮะ สายหน่อยเป็นแม่บ้านนะฮะตอนเย็นเป็นเด็กวัยรุ่น ตอนกลางคืนก็เป็นกลุ่มครอบครัวอะไรแบบนี้เราก็ตามทำคอนเทนต์ตอบโจทย์กับกลุ่มเป้าหมายที่เขาพฤติกรรมในการดูทีวีณเวลานั้น นั่นคือคอนเซปต์ที่เราทำเป็นวาไรตี้ ของช่อง 8 ซึ่งก็เป็นคอนเซปต์เดียวกับตามช่องฟรีทีวี 3579 ที่เขาทำกันอยู่
พบกับหลากหลายเรื่องราวของข่าวบันเทิง เมาส์มอยกันสนุกสนาน หนิงปณิตา รันณัฐมนการ และนุ้ยสุจิรา ที่จะมาอัปเดตทุกเรื่องราวเกาะติดทุกข่าวฮอต ตามติดทุกเบื้องหลังเมาทุกกระแสในวงการบันเทิง ติดตามชมรายการบันเทิง108ทุกวัน 7 วันไม่มีวันหยุดนะคะ ถ่ายทอดสดเวลา 18:45 น.ที่นี่ช่อง 8 INFINITY กรี๊ดสนั่นกันอีกครั้ง พร้อมแสงสีเสียงตระการตา กับคอนเสิร์ตดีๆ ที่รวบรวมมาให้คุณ สนุก เร้าใจ มันสนั่นฮอกับโชว์เด็ดๆ จากศิลปินที่คุณชื่นชอบ พบกับรายการซุปเปอร์คอนเสิร์ตทุกวันเสาร์และอาทิตย์ เวลา 16:30 น.ที่นี่เท่านั้น ช่อง 8 INFINITY ฟรีทีวี วาไรตี้ 24 ชั่วโมง
คือตอนนี้เรามีอีเวนต์เป็น ช่อง 8 บันเทิงออนทัวร์นะครับซึ่งไปในคอนเซปต์ที่เป็น sync กับละครที่เราออกที่ผ่านมาก็มีเขยรถข่าพ่อตารถขิงนะครับแล้วก็ล่าสุดที่เพิ่งผ่านมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็เป็นบันทึกรักซุปเปอร์สตาร์นะครับก็ ผลตอบรับดีมากนะครับคนเข้ามาชมคอนเสิร์ตเรามากมายทั้งที่ฝนตกนะครับก็ยังไม่หนีก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับเป็น feedback ที่ดี
8 ตลกหาเวลาใหม่ พบกับความสนุกจากเหล่าพิธีกรสุดฮา
ก็มันมาพูดใกล้หูน่ะ แล้วก็เอาหูหนีสิ
58 ตลกรับประกันมุกครื้นเครงฮาทั้งครอบครัว58 ตลกหากันได้หากันดี ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 10:30 น.และหาอีกรอบเวลาเที่ยงคืนที่นี่เท่านั้น ช่อง 8 INFINITY ฟรีทีวี วาไรตี้ 24 ชั่วโมงฮา
แฟนๆของช่อง PSI นะครับช่อง8 INFINITY นะครับเป็น ช่องฟรีทีวีเป็นวาไรตี้ช่องใหม่ที่ ทำขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ของกลุ่มผู้ชมทุกเพศทุกวัย คนไทยทุกเพศทุกวัยเลยและโดยเฉพาะคนที่ติด จานของ PSI โดยเฉพาะรุ่น O2 นะครับสามารถกดรีโมทช่อง 8 ก็จะพบกับช่อง8 INFINITY ได้นะครับ
ฟรีทีวีวาไรตี้ 24 ชั่วโมง
หนังดังช่อง8
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมกับมุมมองของผู้บริหารช่อง 8 INFINITY นะคะ วันนี้คุณผู้ชมคงรู้จักเขามากขึ้นกับการที่เป็นช่องคุณภาพอีกหนึ่งช่องในเครือ RS ภายใต้คอนเซปต์ฟรีทีวีวาไรตี้ 24 ชั่วโมง เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับผู้บริหารอีกหนึ่งท่านนะคะ คราวนี้เนี่ยเราจะลงรายละเอียดของเนื้อหารายการตลอดจนละครต่างๆนะคะ ที่ออกอากาศผ่านช่องนี้จะเป็นยังไงติดตามในช่วงหน้าพักสักครู่ค่ะ
ช่อง8 Infinity Free TV Variety 24 ชั่วโมง
กลับมาในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมวันนี้รายการ Satanswer ของเรานะคะ ยังอยู่กับการพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักช่อง 8 INFINITY ค่ะ วาไรตี้ 24 ชั่วโมงอยู่ในลำดับที่ 8 นะคะสำหรับเครื่องรับรุ่น O2 และ S9 เบรกนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปลงรายละเอียดสำหรับรายการต่างๆ ที่ออกอากาศผ่านช่องนี้ ที่ประกาศตัวอย่างชัดเจนว่าฟรีทีวีเหมือนกัน แต่เขาจะแตกต่างจากช่องอื่น ๆ อย่างไรบ้าง รวมถึงละครที่เขาบอกว่าใหม่แกะกล่องจริง ๆ นะคะ ที่มีผู้กำกับมากฝีมือนะคะ มาผลิตละครให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะคะ รายละเอียดทั้งหมดจะเป็นยังไงไปพูดคุยกับเขากันเลยค่ะ
ชีวิตของซูเปอร์สตาร์คนนี้ กำลังรุ่งโรจน์โดดเด่น เปรียบเหมือนดวงดาวบนท้องฟ้า
นายคิดว่าจะเขี่ยฉันได้งั้นเหรอฮะ อย่าปีนเกลียวดีกว่า
ถอนตัวจากไอ้โลกบ้าและกลับมาเดินในตามทางที่แกควรจะเดิน
ผมคงทำอย่างที่คุณพ่อพูดไม่ได้หรอกครับ
เอาเวลาไปคิดดีกว่าไหม ว่าจะแก้ไขปัญหาข่าวนี้ยังไง
อะไรนะ จะให้เขียนหนังสือ เขียนบันทึก
จะให้ปาล์มเขียนหนังสือกับดารา แล้วทำไมต้องเป็นปาล์มด้วยล่ะฮะ
นายอีกแล้ว ไอ้โรคจิต
เธอเป็นอะไรกับตรินกันแน่ แล้วที่บอกว่าเขียนหนังสือน่ะหนังสืออะไร แล้วทำไมต้องนอนค้างด้วยกันทุกคืน
ถ้ามองในมุมของโลกมายา ชีวิตคนก็เหมือนมหาสมุทร
แต่เกมนี้มันเกมของฉัน ยังไงฉันชนะแน่ เรื่องนี้มันคงไม่ได้จบแค่ที่เรื่องเงินแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าตอนนี้วินดี้กำลังตั้งท้องลูกของตริน
คือเราตั้งช่อง 8 ขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะ รองรับผู้ชมทั่วประเทศอยู่แล้วนะครับ เราก็พยายามทำให้ช่องมันเป็นวาไรตี้จริงๆ เรารู้สึกว่าคอนเทนต์ต่างๆทำไมเราจะต้องได้ดูเฉพาะในฟรีทีวีเท่านั้นนะครับ โอกาสที่คนดู ที่ดู satellite เนี่ยผมว่า คือเขามีโอกาสเหมือนกับคนที่ได้ดูฟรีทีวีเราต้องการให้เขามีความรู้สึกอย่างนั้นว่าทำไม satellite จะต้องดูได้แต่สิ่งที่จะ rerun เหรอไม่มีคอนเทนต์ใหม่ๆเข้ามา นี่คือนโยบายหลักเราต้องการทำให้ทุกอย่างเป็นคอนเทนต์ใหม่สำหรับคนดู satellite ที่มีโอกาสได้ดูเหมือนกับได้ดูฟรีทีวีทั่วๆไป เรามองว่า ผู้ชมกลุ่มผู้ชมเป็นหลัก ผมว่า กลุ่มผู้ชมคนหนึ่งก็มองก็มีสิทธิ์ที่จะดูฟรีทีวีแล้วก็ดู satellite ถ้าเขาจะเลือกดู ผมว่าเขาก็คงเลือกในสิ่งที่มีคุณภาพที่สุด ที่เขาอยากดูแล้วก็ตอบโจทย์ของเขาด้วยก็เลยมองว่า ถ้าเขาต้องการที่จะตอบโจทย์ตัวเองเนี่ยผมว่างั้นเขาบิดช่องไหน ผมว่าเขาน่าจะได้คุณภาพที่เหมือนเหมือนกัน เราก็เลยรู้สึกว่านั่นแหละคือโจทย์ที่เราจะต้องพยายามทำเราให้ไปถึงตรงนั้นให้ได้ว่า ไม่ว่าคุณจะบิดไปตรงฟรีทีวีหรือว่า satellite คุณจะได้ดูของแบบเดียวกัน โดยที่คุณไม่รู้สึกเลยว่าอันไหนคือฟรีทีวีอันไหนคือ satellite คุณแค่มีความอยากจะดูอะไร แล้วคุณก็กดโดยที่คุณไม่ต้องนั่งลังเลว่าเอ๊ะนี่เรากำลังดูในโหมดของ satellite อยู่นะ นี่เรากำลังดูในโหมดฟรีทีวีอยู่ มันรู้สึกว่ามันไม่เอาเปรียบกันอะไรเงี้ยครับเราทำในสิ่งที่เราต้องการในเรื่องของคุณภาพแล้วก็ตอบโจทย์กลุ่มเป้าหมาย
หลากหลายเรื่องราวที่ทุกคนประทับใจ หลากหลายรสชาติที่ทุกคนยังไม่ลืม หลากหลายความสนุกที่ทุกคนชื่นชอบ หลากหลายความสำเร็จของเหล่าดาราดัง กลับมาทบทวนความทรงจำกันอีกครั้ง พบกับหนังไทยโปรแกรมทอง ทุกเรื่อง ทุกรส คัดสรรส่งตรงมาให้คุณถึงบ้าน ทุกวันเสาร์และอาทิตย์ เวลา 13 นาฬิกาและ 21 นาฬิกา
คือเรามองเลยว่า ความวาไรตี้นั่นแหละคือบุคลิกของช่องเรานะครับ คือวันหนึ่งคนเรามัน เหมือนเรามีหลายอารมณ์อะครับ คือวันหนึ่งเราคงไม่ยิ้มทั้งวัน หรือเราคงไม่โกรธทั้งวัน ผมรู้สึกว่าช่องมันเป็นบุคลิกของคนจริงๆ ช่องนี้มันคือบุคลิกของคนคนหนึ่งตั้งแต่ตื่นเช้ามาพร้อมกับตอบบุคลิกคนพร้อมกับพฤติกรรมของเขาไปด้วยว่าเช้าขึ้นมาคุณอยากรู้ข่าวสาร อารมณ์คุณดีไหมพอบ่ายคุณอยากจะพักผ่อนเราก็จะได้อะไร พอเย็นคุณอยากจะทำอะไร คุณอยากจะกินข้าว เรามีเพื่อนนั่งกินข้าวกับคุณ พอกลางคืนคุณอยากจะอยู่กับครอบครัว เราก็มีสิ่งที่ให้คุณสามารถดึงให้คุณอยู่กับครอบครัวได้ เรามีรายการให้คุณดู คือเรามองว่าทั้งหมดมันคือความเป็นช่อง8 INFINITY ของเรา
พบกับหลากหลายเรื่องราวของข่าวบันเทิง
เราทำศัลยกรรมมา 16 ครั้งเนี่ย
ครับ
หลายๆคนบอกว่าไม่เขินเนาะไม่อายเหรอบางคนก็จะปิดบังกันนะ
บางคนไม่บอก
เขาไม่ได้ทำนะแต่ว่าดัดฟันแล้วจมูกมันโด่งอะไรอย่างเงี้ย
นี่เลยครับตอนนี้เลยครับ
จริงเหรออันนี้คือที่เหลากรามใช่ป่ะ
ผมหน้าผมเลอเลย
เมาส์มอยกันสนุกสนาน หนิงปณิตา รันณัฐมนการ และนุ้ยสุจิรา ที่จะมาอัปเดตทุกเรื่องราวเกาะติดทุกข่าวฮอต ตามติดทุกเบื้องหลังเมาทุกกระแสในวงการบันเทิง
ความรู้สึกของความเป็นแม่คนน่ะน้องพลอยรู้สึกยังไงบ้างคะ
มันรักแบบบอกไม่ถูกอะค่ะพี่หนิงมันรักตั้งแต่วันแรก
น้องพลอยแล้วตอนที่มันมีข่าวหลุดออกมาอีกแล้วล่ะเขาบอกว่าตอนนี้น้องพลอยท้องอีกแล้วจริงเหรอ
ติดตามชมรายการบันเทิง108ทุกวัน 7 วันไม่มีวันหยุดนะคะ ถ่ายทอดสดเวลา 18:45 น.ที่นี่ช่อง 8 INFINITY
เรามองว่าเราเป็น entertain แล้วก็เป็น variety นะครับ เพราะฉะนั้นในคอนเทนต์เนี่ย เหมือนเราเปิดช่องฟรีทีวีทั่วไป เราก็รู้สึกว่ามันเป็นวาไรตี้คือเช้าเราจะได้ดูคอนเทนต์ประเภทหนึ่งนะครับ อาจจะเป็นข่าวหรืออะไรก็แล้วแต่เพื่อจะเตรียมรับวันใหม่ พอตกบ่ายก็อาจจะเป็นเรื่องของคอนเทนต์ที่เพื่อให้คุณได้พักผ่อนไปกับการ ถ้าอยู่ที่ทำงานก็อาจจะทานข้าวหรืออยู่บ้านก็อะไรเงี้ยครับ คือคอนเทนต์กับกลุ่มเป้าหมายกับพฤติกรรมก็จะถูกเปลี่ยนไปเรื่อยๆ พอช่วงเย็นก็อยากจะได้อะไรสบาย เด็ก นักเรียนเลิกเรียน ผู้ปกครองอยู่บ้านได้อยู่ด้วยกันก็จะเป็นคอนเทนต์ที่ตอบโจทย์กลุ่มเด็กหรือกลุ่มผู้ใหญ่ที่กลับมาทำงานแล้ว พอกลางคืน ช่วงใกล้ใกล้จะมืดหน่อย ตกพระอาทิตย์ตกแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องข่าว แต่ว่าข่าวของเราทั้งหมดส่วนใหญ่ เราจะเน้นที่ข่าวบันเทิงนะครับ แล้วพอตกกลางคืนเลยเนี่ยเราก็จะตอบกลุ่มเป้าหมาย ซึ่งฐานตรงนี้ค่อนข้างแน่นอยู่แล้วนะครับ ก็คือ ละคร ให้สำหรับคนที่เป็นแมสจริง ๆ ได้ดูกัน พอไล่ไปกลางคืนก็อาจจะมีเรื่องหนังบ้างเรื่องบ้างคือทุกอย่างจะเห็นว่าผังมันวาไรตี้มากๆ แล้วก็ มันจะตอบกลุ่มเป้าหมายในแต่ละกลุ่มได้ชัดเจน
สนุกสนานกันอีกครั้งกับละคร เขยรถข่าพ่อตารถขิง เรื่องราวชุลมุนสุดวุ่นของพ่อตาสุดแสบปะทะลูกเขยสุดซ่า ที่ท้าให้ทุกคนมาครื้นเครงกันอีกครั้งนำทีมโดย ฟลุกสิควิน และโฟสกลรัตน์พร้อมด้วยดารานักแสดงอีกมากมาย กำกับความสนุกโดย ทิง ลำพระเพลิง ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัส เวลา 19:45 น.เริ่มขบวนสนุก 16 สิงหาคมนี้ ที่นี่เท่านั้นกลับมาอีกครั้งตามคำเรียกร้อง พบกับแบดกายรักที่สุดเทพบุตรคนเลว ซีรีส์เกาหลีรสเข้มเต็มอารมณ์ เชื่อเฉือนบทบาทจากนักแสดงชื่อดัง คิมนันกิล และฮันกาอิน เมื่อความแค้นฝังอยู่กับความรัก ร่วมพิสูจน์กันอีกครั้งว่าทำไมเธอถึงต้องเลือกรักผู้ชายคนเลว ออกอากาศทุกวันเสาร์และอาทิตย์ เวลา 8 นาฬิกา เริ่ม 20 สิงหาคมนี้ แฟนซีรีส์เกาหลีห้ามพลาด ที่นี่เท่านั้น
เราก็มีกลยุทธ์ในการ เขาเรียกจัดวางเวลาอยู่แล้วนะครับไทม์ไลน์ของมัน ซึ่งเราก็มั่นใจในช่วงเวลาที่เราเลือกนะครับเราก็จะมีก่อนที่เราจะเลือกไทม์ไลน์สักอันเราก็ใช้เวลาในการพิจารณา ปัจจัยรอบข้างพอสมควรแล้วก็พร้อมกับพื้นที่ของตัวเอง เราก็มองว่า ผมไม่ได้มองถึงการช่วงชิงคนดูจากช่องอื่นหรอกนะครับผมว่า มันยังมี คนอีกมากมายที่ไม่ได้ดูถ้าเรานับจากสมมุติว่าเรานับวันที่เป็น3579ในวันหนึ่งสมมุตินะครับ มันอาจจะมีคนสัก สมมุติเราบอกว่าล้านคนอะไรเงี้ยครับแต่คนทั้งประเทศยังมีอีกถึง60ล้านคนเราเชื่อว่าเราไม่ได้บอกว่าเราต้องแบ่งตรงนั้นเราแค่ดึงคนที่เขายังไม่ได้ดูเขาจะมาดูก็ดึงเขาเข้ามาเพื่อจะมาดู ให้เขาเป็นทางเลือกให้เขานะครับแล้วก็ ประการหนึ่งก็คือเหมือน อย่างน้อยเราก็ไม่ได้บอกว่าเราจะไม่ดึงคนกลุ่มที่ดูปกติมาอันนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่ เขาเรียกว่าได้ ก็ยิ่งดีนะครับผมว่าเลยมองว่าเราจะไม่ได้แข่งกับใครเราแข่งกับคอนเทนต์ของตัวเองเป็นหลักถ้าคอนเทนต์ดีผมเชื่อว่าคน ไม่ปฏิเสธที่จะเข้ามาดู
พบกับเราสองคนนะครับได้ในรายการเที่ยวแปด
พบกับสถานที่และของที่น่าสนใจแปลกๆนะคะได้กับพี่ๆเหล่านี้เลยค่ะ
พี่เสนาลิงครับ
พี่ออสเกียรติและพี่ๆคนดังอีกมากมายค่ะ
เยอะสุดเคยได้หมื่น
ให้มันเป็นหมื่นถาดเลยเหรอ
ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านโชไดเคนสุเกะครับคุณผู้ชมครับร้านนี้ครับเขาได้รางวัลนะครับเป็นแชมเปี้ยน2สมัยด้วย
เครื่องบินลำนี้หน้าตาแปลกมากเลยค่ะ
ใส่แล้วก็
ไปอาบน้ำก่อน
ครับผม
เราอยู่กันที่ตลาดโบราณบางพลีนั่นเองนะครับผม
แล้วพบกันนะคะ
เจอกัน
เราพยายามทำตัวรายการหรืออะไรก็แล้วแต่เราพยายาม ใช้คนที่คนจริงเข้าไปทำอะครับอย่างถ้าในช่วง ผังที่เราจะเต็มจริงๆเนี่ยคุณจะรู้เลยว่า เราจะใช้เซเลบริตี้ซะส่วนใหญ่นะครับมาทำรายการแล้วเซเลบเหล่านั้นก็จะเป็นคนที่รู้จริงในเรื่องเหล่านั้นเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเรากำลังทำบันเทิงนะครับช่องที่เป็นเรื่องของบันเทิงงั้นเราจะเอาคนที่รู้เรื่องของบันเทิงจริงๆมาทำ บางคนอาจจะรู้เรื่องการท่องเที่ยว เป็นกูรูด้านท่องเที่ยวเราก็จะดึงเซเลบเหล่านั้นมาทำแล้วก็ถ่ายทอดในสิ่งที่เขาอยากถ่ายทอดบางคนไม่เคยมีเวทีให้เล่น เราถือว่าเราจะเป็นเวทีแรกให้เขาคือทุกคนในที่เราเลือกมาทั้งหมดเราว่าคนเหล่านั้นคือตัวจริงที่จะทำงาน ของช่องที่ผลิตคอนเทนต์ของช่องออกมาให้คนดูแล้วรู้สึกว่า ได้อะไรกลับไปจริงๆนอกจากความบันเทิงแล้วก็จะได้ความจริงจากสาระตรงนั้นออกไปด้วย
หนังดังช่อง8เตรียมตัวให้ดีเพราะคุณจะได้พบกับ เลิฟซีนอันดุเดือด แอคชั่นสุดระทึก
วิทยายุทธสุดพิสดาร สาดกระสุนเลือดกระจาย และมุกตลกที่ขำจนตกเก้าอี้ ทั้งหมดนี้มีรอคุณอยู่ในหนังดังช่อง 8 กับภาพยนตร์ทุกรสทุกแนว เปิดรอบฉายฟรีทุกวันที่ช่อง 8 INFINITY ฟรีทีวีวาไรตี้ 24 ชั่วโมง ที่นี่เท่านั้น
ยังไงก็ฝาก8 INFINITY ไว้นะครับ แล้วก็ทั้งหมดจะเป็นรายการซึ่ง ตอบโจทย์แล้วก็ความต้องการของคนดูเป็นหลัก ก็อยากให้เข้ามาชม แล้วก็มี feedback อะไรก็สามารถส่ง SMS เข้ามาได้นะครับ ทางรายการแล้วก็ยังไงก็ติดตามไปเรื่อยๆ ก็จะมีทั้งรายการแล้วก็มีละครซึ่งน่าสนใจซึ่ง ในช่วงปลายปีก็จะมีละครใหญ่นะครับ ซึ่ง เดี๋ยวก็จะมาเปิดกันว่าเป็นเรื่องอะไร ซึ่งเรารู้สึกว่าเรื่องนี้จะตอบ ความต้องการของคนดู แล้วก็ความอยากรู้อยากเห็นของคนดูมากที่สุดนะครับ ยังไงก็ให้ติดตาม 8 INFINITY ของเราต่อไปครับผมขอบคุณครับ
เมื่อข้าราชการแห่งราชวงศ์ถังได้เกิดการฉ้อราษฎร์บังหลวงขึ้นทำให้ประชาชนทุกข์ยากเป็นเหตุให้นักสืบหนุ่มซิตูคองภรรยาเซินเสี่ยวยูและกัปตันลีจึงมาร่วมอุดมการณ์ช่วยเหลือผู้คนในการเปิดโปง10 คดีเด็ดที่รอการพิสูจน์หาความจริง ติดตามชมเอเชียนซีรีส์มือปราบพยัคฆ์สำนักมังกรฟ้า
ทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสเวลา 19:45 น.
ที่นี่ช่อง 8 INFINITY
Infernal Lover ซีรีส์ดราม่าโรแมนติก นำแสดงโดย ไมค์ฮี นักแสดงและนักร้องหนุ่มไต้หวันสุดฮอตทั่วเอเชีย และเดงเจียเจีย นักแสดงสาวจากแดนมังกรที่กำลังมาแรง หนุ่มสาวได้มาพบกันในนามของผู้รักชาติ และต้องเข้ามารับภารกิจนี้อย่างลับๆ ติดตามชม รักเธอตราบสิ้นดินฟ้า Infernal Lover ทุกวันเสาร์และอาทิตย์ เวลา 15:30 น.ออกอากาศครั้งแรกในประเทศไทย ที่นี่เท่านั้น
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมกับฟรีทีวีวาไรตี้ 24 ชั่วโมงช่องหมายเลข 8 นะคะ กับช่อง 8 INFINITY ค่ะ วันนี้คุณผู้ชมคงรู้จักเขามากขึ้นแล้วนะคะ กับ 24 ชั่วโมงที่เขาออกอากาศว่ามีรายการอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะ รวมถึงมุมมองของผู้บริหารที่แน่นอนแหละว่าเป้าหมายสำคัญคือต้องการที่จะนำเสนอเรื่องราวดีๆ ละครดีๆ รายการดีๆ เพื่อคุณผู้ชมถึงหน้าจอที่บ้านนะคะ เพียงกดรีโมทที่หมายเลข 8 เท่านั้นค่ะ คุณผู้ชมก็จะได้รับชมช่องนี้อย่างเต็มอิ่มตลอด 24 ชั่วโมงเลยทีเดียวค่ะ วันนี้รายการ Satanswer ของเราหมดเวลาแล้วนะคะ แต่วันศุกร์หน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับอีกหนึ่งช่องน้องใหม่ของ RS ค่ะ ยักษ์ทีวีนะคะ ช่องนี้มาแรงทีเดียวนะคะ รายละเอียดจะเป็นยังไงต้องติดตามให้ได้นะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ช่อง8 Infinity Free TV Variety 24 ชั่วโมง